สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ในรายการ True BUFC TV สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แน่นอนครับ รายการที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวและกิจกรรมต่างๆของแข้งเทพ True Bangkok United หลังจากพักเบรกมา สาม สัปดาห์มาติดตามกันได้เลยครับ ช่วงเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูกาลใหม่แข้งเทพทำอะไรกันบ้าง
เราก็ต้องการเปลี่ยน เขาเรียก refresh ทีมในเรื่องของโควต้าต่างชาติ อาจจะ สองถึงสาม ตำแหน่งเพื่อให้ แนวรุก มีความ ความสดมากขึ้นในเรื่องของเรื่องเกม transition เกม pressing อะไรเงี้ย
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, no, yes.
One, two, three.
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
สบายดีครับ
Very good.
เป็นไงบ้าง
ชุดซ้อมใหม่สวยครับ
อืมอืม
ผ้าดี
ผ้าดี ถ้าเปียกนี่ตากแป๊บเดียว
แห้ง
หาย
เริ่มต้นสัปดาห์นี้เราจะพาไปชมบทสัมภาษณ์พิเศษของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน หัวหน้าผู้ฝึกสอน True Bangkok United ในช่วงแข้งเทพ INTRUEVIEW
อ่าก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ก็ไม่มากไม่น้อยเกินไป แต่ว่าถามว่านักฟุตบอลก็อาจจะได้พักน้อย น้อยไปหน่อยสำหรับตัวพี่นะ แล้วก็สำหรับตัวพี่เองก็ถือว่าสามสัปดาห์นี้ก็ถือว่าอ่าก็แทบจะได้ ไม่ได้พักเท่าไหร่ก็ยังต้องวางแผนทำงานอะไรต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็ ถือว่าก็ได้ได้ได้ ไปเติมพลังมากกว่า แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างกับครอบครัวอะไรเงี้ย แล้วก็ เก็บพลังดีๆ แล้วก็เอาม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 าใช้ในฤดูกาลต่อไปอะไรเงี้ย ก็ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ที่ทุกคนได้มีโอกาสพักจริงๆ เพราะว่า นักฟุตบอลทำงานหนักมาค่อนข้างหนักพอสมควรตั้งแต่เริ่มต้น pre-season แล้ว มีเวลาเตรียม pre-season น้อยด้วย ได้พักน้อยด้วย แล้วก็เริ่มเร็วด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้นักฟุตบอลทำงานหนักมาตลอด แล้วเขาก็ได้พัก ก็พยายามให้เขาพัก ในระยะเวลาที่พอสมควรที่สุดน้อยไปนิดนึง แต่ว่าก็ก็ต้อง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 เขาเรียกอะไรเสียสละ แล้วก็ต้องเริ่มงานกันเร็วขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่า pre-season มันมีเวลาน้อยมากของเราอะไรเงี้ย ก็ ถือว่าโอเคนะฟุตบอลก็คงได้ได้ refresh ร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็สมาธิอะไรเงี้ย ก็ถือว่าให้ลืมเรื่องฟุตบอลแล้วกลับมาเพื่อจะทำงานหนักกันต่อไปในฤดูกาลใหม่ ก็รู้สึก happy แล้วก็รู้สึกเหมือนปลดล็อกนะเพราะว่าก็ หลังจากมารับงานที่นี่ก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับกับกับ ทางทีมแล้วก็แฟนบอลว่าเราจะพยายามที่จะ นำถ้วยแชมป์มาฝากแล้วก็พอทำได้มันก็เหมือนเราปลดล็อกแหละแต่ มันก็เป็นปีที่ดีของของของนักบอลทุกๆคนแล้วพวกเราทุกๆคน ที่ทำงานกันมาอย่างหนักนะที่ ตั้งแต่เริ่มต้น pre-season แล้วล่ะว่าเราได้สตาร์ทด้วยแชมป์ไดกินซึ่งมันเหมือนแบบทุกคนก็ ปลดล็อกกับการที่ว่าถึงแม้จะไม่ได้เป็นถ้วยที่ อย่างเป็นทางการนะแต่ว่ามันก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีในในต้นฤดูกาล จนเรามีโอกาสได้ไป เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งเป็นความหวังเป็นความต้องการของนักแฟนบอลแล้วก็สโมสร ที่อยาก ไปร่วมกับเวทีระดับเอเชียซึ่งเราเป็นปีแรกของเราด้วยแล้วกลับทำผลงานได้ได้เกินคาดแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยมันก็เป็นขวัญกำลังใจที่ดีเป็นการสร้างความมั่นใจระหว่างทางที่ดีอะไรเงี้ย แต่ว่าโอเคเรื่องของบอลลีกมันอาจจะอ่าเขาเรียกอะไรมีขึ้นมีลงอะนะตามตาม เรื่องของความหนักเบาในแมตช์ที่เราไปเยือน เอ เอฟ ซี แล้วกลับมาสภาพนักเตะบาดเจ็บแล้วก็ด้วยการเสริมทัพที่เราก็ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ว่าเราไม่ได้เสริมทัพทันคนอื่นหรือเสริมตัวที่ top top เหมือนเหมือนทีมอื่นเขาเราพยายามใช้เรื่องของระบบวิธีการ เข้ามาทำงานในในสิ่งที่เราต้องการในปีที่ผ่านมานั่นเองมันก็ทำให้ ลีกอาจจะ มาหลุดในช่วงท้ายอะไรเงี้ยนั่นก็คือคือแต่ก็ไม่ได้เกินเป้านะเพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะติด top four ด้วยซ้ำในในเรื่องของบอลลีกเพราะว่ามีบอล เอ เอฟ ซี มามีบอลถ้วยอีกซึ่งพอเรามาจบปิดท้ายด้วยฟุตบอลถ้วยแชมป์ เอฟ เอ คัพซึ่งมันเหมือนแบบ เริ่มต้นฤดูกาลได้ดีปิดท้ายฤดูกาลได้ดีมันก็เหมือนกับทุกคนมีความสุข happy เห็นรอยยิ้มของแฟนบอลเห็นรอยยิ้มของผู้บริหารเราก็มีความสุขในการที่เราจะทำงานต่อในในปีต่อไปแล้วทีนี้มันก็เป็นเรื่องของ การ เขาเรียกอะไรสานต่อในงานของปีนี้ซึ่งนี่แหละเป็นเป็นงานยากของของทุกคนที่จะต้อง ทำงานให้หนักขึ้นแล้วก็มีสมาธิกับตรงนี้ให้มากขึ้นเพื่อที่จะรักษาผลงานของตัวเองแล้วก็ของทีมให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ มันไม่ได้กดดันหรอกมันแค่ต้องทำงานหนักให้มากขึ้นเท่านั้นเองเพื่อที่จะผลักดัน นักฟุตบอลผลักดัน พลังงานที่ที่สตาฟหรือว่าทุกคนจะต้องทำงานหนักให้มากขึ้นเพื่อให้ พาทีมให้มันมันรักษาระยะให้รักษา ความสม่ำเสมอหรือทำให้มันดีขึ้นจากปีที่ผ่านมาให้ได้อะไรเงี้ยก็ตรงนี้เป็นเป็นเป็นอ่าเป็นงานยาก ในส่วนหนึ่งแต่เป็นงานที่เราจะต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าถามกดดันไหมก็ไม่ได้กดดันเราพยายามที่จะทำให้ให้ดีที่สุดในในในปีนี้อะไรเงี้ย เรื่องของ เรามีเวลาเตรียมทีมแค่แค่ สี่อาทิตย์นะก่อนจะเปิดนัดแรกของบอล ไทยลีกนะแต่ว่าเรื่องของไดกินเราไม่รู้จะได้เตะหรือไม่ได้เตะแต่ว่าเราเราเราเอาถึงวันที่เก้าที่เป็นนัดแรกของของไทยลีกแล้วกันเพราะว่า ถือว่าเป็นระยะเวลาที่น้อยไหมก็ถือว่าน้อยนะในการเตรียมเตรียม pre-season ซึ่งมันก็จะเข้าแผนเดิมเหมือนปีที่แล้วแหละระยะเวลาใกล้เคียงกันเราก็พยายามที่จะเน้นเรื่องของ เขาเรียกอะไรฟิตเนสเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเรื่องสภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าเชื่อว่า นักเตะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากอาจจะมีต่างชาติที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยบางบางตำแหน่งในเกมรุกซึ่งตรงนี้นักฟุตบอลส่วนใหญ่อยู่ด้วยกันมานานก็เข้าใจแล้วล่ะในเรื่องของ แท็กติกวิธีการแค่ไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของ การแก้ไขที่จะเจอคู่ต่อสู้ในแต่ละเกมเท่านั้นเองที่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 เราจะต้องต้องทำความเข้าใจกับนักเตะให้มากขึ้นแล้วก็ตัวใหม่ๆนักเตะต่างชาติที่เข้ามาก็ อาจจะมาเติมเต็มในเรื่องของเกมรุกซึ่งก็ต้อง ในช่วงสี่ที่ต้องพยายามที่จะทำให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการให้ได้หรือหรือ character ของทีมหรือปรัชญาของทีมให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ความสัมพันธ์ในการเล่นของนักบอลที่เข้ามาใหม่กับตัวเก่าอะไรเงี้ยให้มันมีความลงตัวให้มากที่สุดแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดจากปีที่แล้วแหละในระหว่างที่เป็นเตรียม pre-season สี่ สี่อาทิตย์นี้ให้ทุกคน เข้าใจหรือว่ารู้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วให้มากขึ้นเพื่อจะแก้ไขให้มันดีขึ้นในปีนี้ ก็ตอนนี้เราเราเริ่มศึกษาด้วยว่าแต่ยังไม่ละเอียดมากเพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงพักกันนะแต่ว่าทางทีมงาน Analyze แล้วก็พวก staff ก็พยายามที่จะหาข้อมูลและส่งมาให้ในเรื่องของของ เกมคู่ต่อสู้ที่เขาเล่นอะไรเงี้ยก็ถือเป็นทีมที่ อยู่ในระดับ top ของเอเชียอยู่แล้วแล้วก็ เป็นทีมที่เขาเรียกอะไร ranking เหนือกว่าเราแหละเพราะฉะนั้นการไปเยือน มันก็เป็นงานยากของของทีมในระดับไทยลีกอยู่แล้วที่จะต้องไป qualify เพื่อจะไปเข้ารอบดังนั้นเราก็ต้อง เตรียมแผนการเล่นเตรียมวิธีการที่เราไปเจอคู่ต่อสู้นอกบ้านยังไงให้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เราเจอมากกว่าแล้วก็ก็หวังว่า เราพยายามที่จะเอาชนะหมายถึงว่าเป็นผู้ชนะเพื่อจะไปผ่านไปรอบ elite ให้ได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเราต้องต้อง ต้องเตรียมคู่กันไประหว่างไทยลีกแล้วก็ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกที่จะต้องไปรอบ elite ให้ได้เงี้ยก็พยายามที่จะ เนี่ยอย่างที่บอกแหละพยายามบริหารจัดการในเรื่องของฟิตเนสแล้วก็แท็กติกที่ ที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจของแก้ไขจากปีที่แล้วและปีนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ ศึกษารายละเอียดของของคู่ต่อสู้ซานงว่าเขาเขามีจุดเด่นจุดแข็งยังไงกับกับสิ่งที่เราจะไปเจอแล้วก็พยายามที่จะเน้นในเรื่องของ tactical ให้มากขึ้นในเรื่องของที่เราเอาชนะให้เขาได้ใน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 การไปเล่นนอกบ้านอะไรเงี้ย คือเราเรารู้แล้วล่ะ ว่าการบริหารจัดการเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะต้อง เล่นหลายๆถ้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเรามีประสบการณ์มาแล้วเราก็พยายามทีมงานสตาฟพยายามบริหารจัดการตั้งแต่นอกสนามเลยแล้วก็การเดินทางและการพักผ่อนการไปดูหน้างานการเตรียมตัวที่จะ มันก็จะทำให้เราบริหารจัดการได้ดีขึ้นมากกว่า คือเอางี้ก่อนเรา เราเป็นทีมที่อาจจะมีแนวทางแล้วก็นโยบาย ของผู้บริหารแล้วก็ส่งตรงลงมาจากทีมงานสตาฟแล้วเรามีการทำงานร่วมกันในการเขาเรียกอะไร ประชุมปรึกษาหารือกันตลอดตั้งแต่มาทำที่นี่อะไรเงี้ยว่าเรามีนโยบายแนวทางแบบนี้ในการที่จะเติมผู้เล่นหรือเสริมตัวผู้เล่นหรือการจัดการบริหารจัดการตัวผู้เล่นในแต่ละปีแบบไหนให้ให้ให้ตรงกับงบประมาณหรือ budget ที่เรามีก็อาจจะไม่เหมือนทีมอื่นอะไรเงี้ยที่ เซ็นสัญญานักเตะปีหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกปีอะไรเงี้ยหรือสามารถที่จะยกเลิกแล้วดึงผู้เล่นเข้ามาแต่เราจะมีนโยบายอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือเราเซ็นสัญญานักเตะ เป็น long term มันก็เราต้องใช้นักเตะพวกนี้ ให้เหมาะสมแล้วก็ให้ให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราใช้จ่ายไปมากกว่าแล้วก็ การที่เราจะยกเลิกสัญญาแล้วดึงคนเข้ามามันมันไม่ใช่นโยบายของของของเรามากมายนะแต่ว่า เราพยายามที่จะเติมเต็มในส่วนที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาโดยตรงมากกว่าอะไรเงี้ยหรือแม้แต่ตัวนักเตะต่างชาติที่เราพยายามที่จะปรับเปลี่ยนเพราะว่า หลายๆคนก็อายุมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องการเปลี่ยน เขาเรียก refresh ทีมในเรื่องของโควต้าต่างชาติอาจจะ สองถึงสาม ตำแหน่งเพื่อให้ แนวรุก มีความ ความสดมากขึ้นในเรื่องของเรื่องเกม transition เกม pressing อะไรเงี้ยก็อาจจะ ทำให้ได้เห็นว่า ความดุดันหรือความรุกเกมรุกที่เราต้องการเนี่ยในปีนี้ จะเห็นเรื่องของเกม transition มากขึ้นเรื่องของเกมเกมรุกที่มีความดุดันมากขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยที่เราต้องการที่จะ refresh ให้มันดูเหมือนแบบ ปรับเปลี่ยนโฉมอะไรเงี้ยในเรื่องของตัวรุกข้างบนอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งของของของสโมสรอยู่แล้วของผู้บริหารที่ต้องการเห็น Academy เราหรือนักเตะที่เป็นทีมสำรองเราได้ไต่เต้าขึ้นมา สู่ทีมทีมชุดใหญ่แล้วก็เป็นแกนหลักในอนาคตแล้วก็จริงๆเราก็ทำแบบนี้มานานแล้วที่ดันน้องๆหลายๆคนสลับหมุนเวียนกันเข้ามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เพื่อให้ให้เขาได้ ซึมซับ ได้ ฝึกปรือได้ลงซ้อมกับ นักเตะระดับท็อปในไทยลีกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะได้ประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็เราก็จะได้เห็นพัฒนาการของเขาที่จะมา เขาเรียกอะไรค่อยๆสอดขึ้นมาในเรื่องของทีมชุดใหญ่ในอนาคตเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ได้เห็นแล้วว่า นักเตะหลายคนที่ไปเล่นอยุธยาหรือแม้แต่เล่นทีมโรงเรียน แล้วก็ได้เล่นในทีมสำรอง เราก็ได้เห็นพัฒนาการแล้วปีนี้เราก็พยายามที่จะดันขึ้นมาให้สู่ซ้อมในทีมชุดใหญ่เพื่อเขาจะได้ซึมซับต่อไปหรือถ้าเขามีโอกาสแล้วได้ลงไปเล่นแล้วก็ทำผลงานไม่ดีก็อาจจะเป็นแกนหลักหรือเป็นตัวหลักในอนาคตของเราก็ได้ซึ่งเกิดจากการ บ่มเพาะของ Academy ของเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการผลักดัน นโยบายของเราด้วยที่เราต้องการใช้นักเตะประเภทนี้ นอกเหนือจากการที่ ดึงนักเตะไทยจากจากสโมสรอื่นๆที่หมดสัญญาซึ่ง เราคิดว่านักเตะพวกนี้ก็มีคุณภาพมีฝีมืออยู่ที่รอเวลาในการที่จะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็ดันขึ้นไปไปสู่ชุดใหญ่ในอนาคตอะไรเงี้ย ก็การ คว้าแชมป์นั่นแหละก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างทุกปีเป็นความท้าทายของของของการทำงานของโค้ชอยู่แล้วที่ต้องการที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น อ่ามันจะต้องตั้งเป้าไว้อยู่แล้วว่าเราต้องการเหมือนเหมือนปีที่แล้วเราเราบอกแล้วว่าเราต้องการที่จะเป็นแชมป์ สักรายการหรือสองรายการหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นความท้าทายที่เราจะ challenge ตัวเองแล้วก็ challenge ทีมเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายให้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่การที่เราถ้าเราต้องการที่จะท้าทายแล้วเรามันมันก็เป็นบทบาทที่เราจะต้องทำงานหนักให้มากขึ้นเพื่อที่จะทำความท้าทายนั้นให้ประสบความสำเร็จให้ได้มันก็เหมือนทุกๆปีปีนี้ก็เหมือนกันเราก็ยังมีความเป้าหมายเหมือนเดิมแหละในงานโค้ชนักเตะทุกคนก็เหมือนกันมีเป้าหมายเหมือนกันที่อยากจะเป็นแชมป์ในทุกๆปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็ต้องทำงานไปร่วมกันแล้วก็เราเองก็พยายามที่จะ สร้างแรงจูงใจหรือพยายามที่ motivate เขาหรือพยายามที่จะผลักดันเขาให้เขามี อ่า mentality ที่จะต้องการที่จะเป็นผู้ชนะเป็นต้องการที่จะเป็นแชมป์อยู่ตลอดเวลาให้ได้ไม่ใช่ว่าปีนี้เราเป็นแชมป์ปีที่แล้วเราเป็นแชมป์แล้วทุกคนจะหมดความท้าทายหมดแรงจูงใจ อะไรไปเราก็ต้องเนี่ยนี่คืองานหนักที่เราจะต้องรักษาตรงนี้ได้แล้วก็ความสม่ำเสมอในการเล่นที่เราจะต้องแก้ไขให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะเรารู้ปัญหาแล้วว่าเออแต่ละนัดที่เกิดปัญหาแล้วเราไม่ได้ชนะหรือเราเกิดอาการบาดเจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำกระทบต่อผลการแข่งขันที่ที่เราไม่ได้มา ตรงนี้ระหว่างทางปีที่แล้วเราพยายามที่จะแก้ไขปีนี้ให้มันดีขึ้นแล้วก็ที่จะทำให้มันผลงานมันสม่ำเสมอมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายในในท้ายฤดูกาลเราก็ต้องยังต้องการที่เป็นแชมป์ ในทุกๆถ้วยเหมือนกันที่ที่ที่สามารถที่จะทำได้เพื่อเพื่อ เป้าหมายของแฟนบอลเองของผู้บริหารเองแล้วก็ตัวโค้ชแล้วก็นักบอลเองที่อยากจะจะเป็นแชมป์ในในในทุกๆรายการอะไรเงี้ย หวังว่าปีที่ผ่านมาจะจะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขกับตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่เราได้แชมป์ไบกินแล้วก็มา เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกก็อาจจะเป็นความสุขระหว่างทางที่ทุกคน ได้เดินทาง ได้ประสบการณ์กับเกมระดับสูงระดับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแล้วก็เข้ารอบลึกๆเป็นรางวัลให้กับแฟนบอลได้ได้รู้ว่า เราก็สามารถที่จะไปยืนอะไรอยู่อยู่ตรงนั้นได้แล้วก็ท้ายฤดูกาลเราก็จบด้วยบอลถ้วย เอฟ เอ ครับซึ่งทุกคนก็คงจะสมหวังแล้วก็รอคอยกันมานานกับความสำเร็จตรงนี้ที่ที่นักบอลหรือสตาฟทำงานกันอย่างหนักเพื่อที่จะให้แฟนบอลมีความสุขกับกับถ้วยแชมป์นะครับก็ ขอบคุณที่ที่ให้กำลังใจแล้วก็ตามเชียร์แล้วก็ support ทีมมาตลอดก็หวังว่าปีนี้เราจะพยายามที่จะทำผลงานหรือรักษาผลงานแล้วก็พยายามที่จะเป็นแชมป์ในท้ายฤดูกาลให้ได้เหมือนเดิมคือเป้าหมายของเราอะไรเงี้ยก็อยากให้แฟนบอลช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็มา support ทีมแล้วก็หวังว่าปีนี้ในเริ่มฤดูกาลใหม่เนี้ยจะเป็นปีสุดท้ายในปลายปีนี้ก็จะเป็นปีที่ดีของเราแล้วก็มีรอยยิ้มเหมือนปีที่ผ่านมาให้ได้ครับผม
เราจะพาไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำวิดีโอเปิดตัว สาม นักเตะใหม่ของเรา ลูก้า อาดิส ปีกซ้ายดีกรีกัปตันทีมชาติเซอร์เบีย ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ลิเซโล ซิปโควิช อดีตกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และมูเซน อัลกาซานี กองหน้าทีมชาติโอมานชุดปัจจุบัน
Three, two, one. Three, two, one. Yeah, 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 yeah. Three, two, one. Yeah, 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 no, yes. Three, two, one. One more. Three, two,
อืม อันนี้มีแล้ว อืม อันนี้น่ารักอยู่แล้ว ว้าว ร้องเพลงเพราะด้วยคนนี้ นี่แหละที่ต้องการ
สวัสดีครับ True Bangkok United fans. I'm Luka Adzic. See you soon.
Yes, yeah, we.
Shoot the vending machine, and then I, I got first player. Which Okay.
ได้ได้ได้
One, two, three.
สองห้าสิบ
เป็นผู้จัดการก็ต้องช่างเลือกหน่อยนะ ตัวที่หนึ่งมาแล้ว ก็ต้องมีตัวที่สองนะ
สวัสดีครับ I'm Richairo Zivkovic. Can't wait to see you fans.
โอเคไหมโอเคครับพี่พี่ดูช็อตครับ
โอเคครับ
เออได้พี่ มาครับพี่กดครับ ตึ๊ดตึ๊ดโอเค
เลื่อนๆนะพี่สไลด์สไลด์ปึ๊บปึ๊บ
ตัดตัด
อ่า โอเค
คัดครับ นะครับ
คนละตา
โอเคครับ
สมมติได้ตัวพี่ยิ้มหน่อยแบบเออตัวนี้แหละ
อืม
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 โอเคครับ
โอเคครับ
คัดครับ
อ้าวสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวไอ้ปก
ครับผม
เปิดตัวไงดีวะ
นั่นสินะเขารีบเหรอ
แม่งเขาเขาเร่งมาแล้วเนี่ยเออแฟนบอลก็ด่าบอกมีเดียลาพักร้อนเนี่ยกูคิดอะไรไม่ออกเลยเนี่ย
จริงปะเนี่ย บ้า โหลาพักร้อนไปเที่ยวไหนอะ
ภูเก็ตมาดิโอ้ทะเลอย่างนี้
จริงโอ้สุดยอดเลย
เยี่ยมภูเล่นน้ำกำลังสบายใจเลย
เอาตัวเปิดตัวก่อน เอาอย่างนี้พี่กราฟิกดีไหม
หรือว่าถ่ายรูปชูเสื้อกับประธานดีวะ
ดีเหมือนกันนะพี่
เออง่ายๆเลย
สุดยอด
ตัวสามตัวสาม แน่นอนตัวนี้แจ๋วอยู่แล้ว
อย่าไปรบกวนบอสเขาเลย
เออเออ <coughs> พี่คิดออกแล้ว
ว่า
ถ่ายแบบ production ใหญ่ๆเลยป่ะ
ยังไงสิ
ไฟนี่เยอะๆปาดไปปาดมาวิบวับวิบวับ
โอ้โห
เป็นไง
สุดยอดว่ะพี่
ทีมงานเรามีกี่คนวะไปตามมาให้หมดเลย
ห้าคนครับพี่
ห้าคน
ใช่
Celebration.
ปก
เออ
เร็วๆแม่งเปิดตัวอยู่แล้วเนี่ยคิดได้ยังเนี่ย
เออเร็วอยู่เดี๋ยว เนี่ยคืนนี้เสร็จแล้วเนี่ย
โอ้มาแล้วเร็ว
โอ้ยอะไรแล้ว ไปก่อนไปทำอะไรเจ้าโป๊ก
เร็ว
สวัสดีครับ True Bangkok United fans. I am Mohsen Ghassani. See you soon.
สวัสดีครับ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้ช่วง Inside Pre-Season บรรยากาศการกลับมาซ้อมของแข้งเทพ หลังจากที่พักผ่อนกันไปถึง สาม สัปดาห์ ถึงเวลาที่ต้องกลับมาลุยกันต่ออีกแล้วครับ
สบายดีครับ เป็นไงบ้าง
ชุดซ้อมใหม่สวยครับ
อืมอืม
ผ้าดี
ผ้าดี ถ้าเปียกนี่ตากแป๊บเดียว
แห้ง
หาย ลายอะไร ลายลายปีกพี่ ใช่ใส่ปีกเข้าไป
เนี่ยเนี่ยมึงอะ เจอา โยกเจอา อ่ะพี่เดย์เหมือนมาก
อ่ะ
เหรอลุงไม่ดูหลานเหรอ
เออ เออ ต้อนรับหน่อยดิ ทำไมเปลี่ยนเบอร์ทำไมเปลี่ยนเบอร์
เออมันว่างไง
อ๋อว่าง หมายถึงหมายถึงเบอร์ว่าง
หมายถึงว่างานเนี่ยว่างงานแล้วตอนนี้ ไปละ
ใส่สองห้าเพราะวันเกิด
สำหรับ True BUFC ที วี สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อน สัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารและความเคลื่อนไหวอะไรของแข้งเทพบ้าง รอติดตามชมกันได้เลยครับ